สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้าสวนแต่เช้าจ้ะ ช่วงนี้ก็ 6 โมงเช้าจ้ะ มาถึงสวนเนาะ จอยจะมาขนดินจ้ะ ขนดินที่แบบว่าปัดปัดกวาดกวาด แล้วก็หญ้าที่ได้ถากถางไปเมื่อวานนะเนาะ จอยก็จะเอาแบบว่า เอาไปกองกองไว้ตรงนู้นจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตก มันจะทำยากเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาตัดคะน้าเอาไปกินด้วยจ้ะ ผักคะน้าจอยก็ยังเหลืออยู่จ้ะนะ ก็จะตัดเข้าไปกิน ส่วนพวกมะคุงมะเขือก็งามอยู่จ้ะ อากาศมันก็เริ่มร้อน จอยก็เลยมาเปิดบ้านผักทั้งสองเรือนเนาะ บ้านผักอุโมงค์แล้วก็บ้านผักกรีนเฮาส์จ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปนี่เพื่อนๆ ไปขนดินก่อนที่ว่ามันจะร้อนจ้ะ เดี๋ยวผักค่อยมาตัดเอา เพราะว่าเผื่อจอยขนดินนานทีเนี้ย ผักมันตัดแต่เช้าเกินไปมันจะเหี่ยวจ้ะ แช่น้ำมันก็เหี่ยวเพื่อนๆ ไปจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนไปขนดินกันจ้ะ ดินที่ไปกองๆ เอาไว้จ้ะ เดี๋ยวนกมันมาเขี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน มันต้องแบบว่า มันต้องขนแล้วเอาไปทิ้งตรงไหนสักที่ เพราะว่าจอยปัดกวาดดินออกจากตรงนี้จ้ะทุกคนนี่ ออกจากพลาสติก เพราะเมื่อก่อนดินมันเยอะเพื่อนๆ นะ มันก็เลยแบบว่าทำให้หญ้าขึ้นได้จ้ะ จอยก็จะปัดปัดกวาดกวาด ทำแบบให้มันแบบไอ้นี่เพื่อนๆ ให้มันเตียนๆ หน่อย แล้วข้างบนนู้นด้วยจ้ะนะ
เริ่มลงมือทำเลยจ้ะทุกคน ก่อนที่ว่าแดดจะออกร้อนเนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมง 10 นาทีจ้ะทุกคน มันร้อนนะเพื่อนๆ นะ ถ้ามันร้อนมันก็ร้อนร้อน แดดแรงเหมือนเมืองไทยนั่นแหละจ้ะทุกคน แต่ว่ายังดีมันยังมีลม ถ้าลมพัดนี่มันก็จะเย็นๆ นะจ๊ะ จอยเป็นคนไม่ชอบแดดนะ ชอบอากาศอุ่นอยู่เพื่อนๆ แต่ไม่ชอบอากาศแบบร้อนๆ อ่ะ จอยถึงบอกว่าอยู่เมืองไทยนี่จอยไปอ่ะ จอยไม่เคยออกจากห้องอ่ะจ้ะ จอยก็อยู่แต่โรงแรม จะไปหาซื้อข้าวหาซื้อปลากินก็ต้องเป็นช่วงเลยนะ แต่เช้าเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นก็ไปรอบเดียวอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เพราะว่ามันร้อนอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานะร้อนหายใจไม่ออก ขนาดที่อังกฤษจอยยังรู้สึกแบบเพลียแดดอ่ะจ้ะทุกคนเนี่ย จอยมาทำเลย มาทำตั้งแต่เช้าจ้ะ มาตั้งแต่ 6 โมงเช้าทุกคน มาไอ้นี่จะมากวาดดินที่เห็นนี่คือดินจ้ะ ดินก็สามารถเอาไปเทใส่ตรงไหนที่ว่างๆ ได้จ้ะ เพื่อเอาไว้ปลูกพวกดอกไม้เนาะ เพราะว่าดินมันหล่นจากกระถางอะจ้ะเพื่อนๆ ตอนที่เราถากหญ้าถางหญ้ามันก็จะติดกับจอบกับเสียมออกมาด้วยอะจ้ะ ทีเนี้ยจอยไม่มีเวลา จอยก็ไม่ได้มาทำเนาะ แล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวจอยจะไม่มาทำสวนจ้ะ เพราะว่ามันทำยากจ้ะ ดินในสวนจอยมันจะเป็นดินเหนียวปนทรายนะเพื่อนๆ นะ มันไม่ใช่ดินร่วนซุย ยิ่งหน้าร้อนอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงจ้ะ ดินนี่แตกเป็นระแหง กบเขียดเข้าไปอยู่ได้เลยจ้ะทุกคน จอยถึงปลูกผักใส่กระถางจ้ะ กระถางก็คือ ต้องซื้อดินจ้ะหรือเราทำพวก ดินคอนพอตดินที่แบบ ดินหมักอะเพื่อนๆนะเอาใบไม้มาหมักเอาหญ้าหมัก เนาะเราก็ทำเป็นดินอย่างนั้นได้นะดินตรงนี้จะแข็งมากเพื่อนๆจอยก็เทใส่ตรงนี้เลยจ้ะทุกคน นี่ก็แมวแถวนี้แล้วจ้ะเขามีเจ้าของนะทุกคนแมวที่นี่ส่วนใหญ่เลยจะมีเจ้าของทั้งนั้นไม่มีแมวจรจัดหรือหมาจรจัดจ้ะทุกคน เขาจะมีเจ้าของหมดแต่ว่าแมวพวกนี้เขาจะชอบแบบว่าเที่ยวป่าจ้ะทุกคนเที่ยวป่าเที่ยวสวนหาขี้ตามป่าตามสวนตาม พวกสวนต่างๆมาสวนจอยเนี่ยจะประจำเลยจ้ะมาก็ทั้งกินหญ้าทั้งขี้ทั้งโกยไปทั่วเพื่อนๆเอ้ยไล่จับหนูจับนกให้จอยอยู่ เนี่ยจ้ะ เขาจะมีอยู่หลายตัวนะทุกคนจะมีตัวลายเสือแล้วก็ลายดำขาวแล้วก็ดำเลยจ้ะเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยจะมาเที่ยวอาบแดดในสวนจอยมาโกยมาเขี่ยมาคุ้ย หานู่นหานั่นหานี่ของเขาอันนี้หญ้าที่จอยได้ทำเมื่อวานนะจ๊ะทุกคนจอยได้มาถากเมื่อวานเนาะก่อนไปทำงานวันนี้จอยก็มาทำแล้วจอยก็ไปทำงานตอนบ่ายจ้ะทุกคน มาสวนแต่เช้าเพราะว่า สายๆมาแดดมันร้อนเพื่อนๆยิ่งสายๆบ่ายๆนี่โอ้ยแดดยิ่งร้อนอบอ้าว เนี่ยจ้ะ จอยก็กวาดดินส่วนใหญ่มันดินเยอะทุกคนนะเห็นไหมดินมีดินทั้งนั้นดินจอยก็จะทิ้งไว้ตรงที่ว่า ตรงที่เราปลูกต้นไม้อะจ้ะส่วนหญ้าก็ไปกองไว้ข้างบนนู้นเดี๋ยวเขาก็ ย่อยสลายเป็นดินให้เรา ไว้ปลูกผักปลูกไอ้นู่นไอ้เนี่ยไอ้นี่อะจ้ะนี่จอยพยายามกวาดก็กวาดยากจ้ะทุกคนเพราะว่ามันติดแน่นไปกับพลาสติกจ้ะถ้าเราไม่กวาดดินออกจากพลาสติกอะหญ้ามันก็จะขึ้นมาจ้ะเพราะว่าดอกหญ้าดอกไม้อะไรเงี้ยดอกไม้ป่าอย่างเงี้ยดอกฟันสิงโตเงี้ยเขาปลิวมาทั่วเพื่อนๆมันก็มาร่วงตรงที่แบบพลาสติกแล้วมันมีดินอย่างงี้ด้วยหญ้าก็ขึ้นจ้ะนะมันก็ต้องถอนต้องไอ้อย่างที่จอยทำให้ดูนี่แหละทุกคนไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ เนี่ยจ้ะงานก็งานหนักอยู่จ้ะช่วงนี้ก็คือหนักอยู่เพื่อนๆก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยโอ้โหเข่าจอยหลังจอย นะบางทีนี่ทำเสร็จนี่เดินแทบไม่ไหวเดินแบบว่าก้าวขาไม่ออกเพื่อนๆ มันก้มๆเงยๆทั้งวันนะจ๊ะ แต่ทำยังไงเนาะเราก็ต้องรีบๆทำจ้ะเพราะว่า เห็นเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกถ้าไม่ทำวันที่ว่าแดดดีๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ มันไอ้นี่ฝนมันตกใส่มันก็จะทำไม่ได้อีกอะจ้ะหญ้ามันก็จะงาม จอยก็ต้องทำอย่างนี้แหละจ้ะ อันไหนเป็นหญ้าก็เอาไปทิ้งข้างบนอันไหนเป็นดินก็ใส่ตรงนี้จ้ะที่จอยโยนๆไปเนี่ยจ้ะทุกคน ให้มันอยู่กับต้นไม้ เพราะว่าซื้อเขาก็แพงแพงดินน่ะ เพื่อนๆสงสัยทำไมต้องคลุมเนาะต้องคลุมผ้าอย่างนี้ จอยไม่อยากให้หญ้ามันขึ้นจ้ะนะเพราะถ้าหญ้ามันขึ้นเยอะมันงานหนักจ้ะทุกคนเพราะว่าจะมีดอกหญ้าปลิวเข้ามาแล้วก็จะมาขึ้นงามใหญ่มันก็จะงานก็จะหนักก็เลยคลุมพลาสติกจ้ะ
จอยก็ได้กวาดได้ถากได้ถางไปวันหลังจะมาตัด กิ่งไม้จ้ะแล้วก็ตัดหญ้าตรงขอบๆเนาะ วันนี้ก็ได้ ตรงไอ้ที่ว่าผ้าคลุมไว้จอยก็มากวาดจ้ะโอ้ใช้เวลานานเพื่อนๆอันนี้ก็เสร็จละแล้วก็ หอบหญ้าหอบขี้ดินที่แบบ มันเลอะเทอะอะจ้ะเอาไปกองไว้ข้างบนนู้นแหละอย่างที่ถ่ายให้ดูอะ มันเคลียร์แล้วมันสะอาดมันก็ น่าเดินนะจ๊ะทุกคน หอบเลยเพิ่งทำเสร็จ บางคนบอกว่าหายใจหอบจังจอยเพิ่งทำเสร็จจะจอยเหนื่อยจอยขนดินขนหญ้า มาตั้งแต่6 โมงเช้า ตอนนี้จะเที่ยงแล้วทุกคน นี่แหละผักจอยก็ประมาณนี้ไอ้น่ะสะระแหน่เห็นไหมหย่อมเนี่ย หย่อมนี้คือสะระแหน่จ้ะนี่ สะระแหน่ โซนนี้ก็ จัด เรียบร้อยละ เหลือแต่ว่ามาตัด ตัดแล้วเลาะรั้วเนี่ยจะตรงที่ว่าหญ้าชาวบ้านเขาเลยมาเนี่ยจะทุกคน ก็จะตัด ออกตัดแล้วมันก็ขึ้นไวหน้าร้อนนะทุกคนเอ้ย ขึ้นไวมาก เนี่ยจะ ตัดออกมาแล้วมันก็ดูแบบ สะอาดหูสะอาดตาจ้ะทุกคน จอยขี้เกียจทำเป็นไอ้นี่ขี้เกียจซื้อไม้มา ทำเป็นแปลงผักทุกคน มันแพง อันนี้ดูมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งจ้าลูกฟิกนะเพื่อนๆนะลูกฟิกลูกทรงยาวจ้ะนะ นี่ลูกฟิกลูกมะเดื่อฝรั่ง ย่าจอยเขาให้กิ่งมานานแล้วแหละจอยก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้จ้ะปลูกลงดินแล้วต้นมันจะใหญ่จะขยายโต โต เขาก็จะด่าจอยเจ้าของสวนก็เจ้าของที่ที่จอยเช่าอ่ะ ส่วนเชอรี่จอยก็ดอกร่วงเยอะเพื่อนๆติดลูกไม่กี่ลูกหรอก นะคุมไว้อย่างนี้นกเยอะนกดุปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วย สะอาดหูสะอาดตาแล้วจ้ะทุกคน นี่ สะอาดหูสะอาดตา มะยมฝรั่ง เมื่อกี้ก็มีแมวมาละเริ่มสำรวจอย่างที่ถ่ายให้ดูนะ สำรวจไงว่าตรงไหนมันจะขี้ได้เงี้ยตรงนี้ถ้าฝนตกมามันดินมันก็จะได้แบบอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะ เพราะว่าดินมันไหลลงมาตรงเนี้ย ตรงขอบๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเอาไปกองกองกองไว้นู่น นี่จ้ะก็สะอาดหูสะอาดตากว่า ครั้งก่อนๆเนาะเนี่ย ดอก Forgot Me Not จอยก็เก็บเอาไว้ คุมเอาไว้อย่างนี้นี่ ทางเดิน อันนี้ที่ว่าดินมันไม่ค่อยออกนี่คือมันมีรากหญ้านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวฝนตกล้างมันก็โอเคหรอก นี่ก็พวกราสเบอร์รี่ ดูสิหอยอะ หอยมันลงมากินน้ำ หอยเหยเยอะแยะ อันนี้ก็คอนพอตจ้ะ แล้วก็ทำคอนพอตเอง นี่ คอนพอตใบไม้ หญ้าใบไม้ก็ว่ากันไป นี่ก็สะอาดหูสะอาดตากว่ารอบนั้นเนาะที่ว่าทำให้ดูสวนตรงนั้นน่ะ มันก็ได้แค่นั้นเลยจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้ผ้าแบบหนาๆดีๆอย่างเงี้ยมันเป็นพลาสติก มันเลยขาด ตรงนี้ก็จะสะอาดหูสะอาดตาหน่อยจ้ะนี่ เสียงบ้านใครรถใครละดัง นี่ก็กูดเบอรี่ คุมเอาไว้อย่างเงี้ยจ้ะ นี่ยาวไป นู่นสะอาดหูสะอาดตาเยอะจ้ะนะทุกคน จอยว่าสะอาดหูสะอาดตาแหละ เดินดู ดอกไอเนี่ย มันชอบนั่นมาเดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นไปทั่วฟันสิงโตเนี่ย ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ สวยไหมสวยดีจอยว่า ดอกไม้ป่า นี่ดอกไม้ของจอย มุมนี้จอยปลูกดอกไม้ป่าไปเยอะแต่มันไม่ขึ้นหรอกเพื่อนๆ ดูแล้วอะไม่ขึ้นหรอก เด็ดมันทิ้ง ร่วงมันก็งอกไปทั่วอีก ปลิวไปที่อื่นเนี่ย สายเกินไปแล้วคนที่จะเด็ดตั้งแต่มันเหลืองๆเพื่อนๆเอ้ย ตอนนี้จนมันแบบว่า แก่เต็มที่แล้วเนี่ย ปล่อยมันปลิวไปไหนก็ปล่อยมันปลิวไปเถอะ นี่จ้ะ สวนน้อยๆของจอย แต่จอยก็จะเก็บคะน้าก่อนจ้ะทุกคน จะเก็บผักจ้ะ เก็บผักคะน้า เอาไปกิน โอ้วันนี้ร้อนทุกคน ร้อนมาก 23 องศาวันนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเห็นบอกว่าอากาศจะลดลงอีกจ้ะนะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เลยจ้ะ
ผักคะน้ารอบนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วจ้ะทุกคน พอหน้าร้อนมาแล้วมันจะไม่ค่อยกรอบอะทุกคนนะ มันก็จะเหนียวเหนียวแล้วก็มันก็จะออกขมๆ มันจะไม่กรอบหวานนะจ๊ะทุกคน จอยก็เก็บไปให้หมดจ้ะ แล้วก็คอยเก็บแขนงเขาแต่ว่าถ้าต้นเขาจะตายจอยก็จะถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่อย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ผักคะน้าถ้าจะให้กรอบให้อร่อยเนี่ยคือต้องปลูกช่วงที่แบบว่าหน้าอากาศเย็นๆนะเพื่อนๆ ถ้าอากาศร้อนๆก็อย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ มันไม่ค่อยงามหรอก แต่ว่าก็ พอให้เราเก็บกินได้จ้ะ จอยก็เก็บกิน อันนี้รอบที่สี่แล้วจ้ะนะ รอบที่สี่ในการปลูกผักจอยอะ เนี่ยจ้ะ เก็บไปให้หมด เพราะว่าบางทีจอยอาจจะปลูกอันอื่นอย่างอื่นนะจ้ะทุกคน อาจจะปลูกพวกผักชีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะ ปลูกอะไรปลูกได้ ตอนนี้ก็ปลูกหมดแล้วจ้ะทุกคน ยกเว้นมะเขือเทศจอยไม่ค่อยอยากจะปลูกจ้ะ เพราะว่าปลูกก็ไม่ค่อยมีใครกิน แล้วทีเนี้ยถ้าปลูกปุ๊บ จอยก็ต้องมาเสียเวลามารดน้ำ ถ้าปลูกแล้วเขาไม่กินกันนะจ้ะ ก็เลยเลือกปลูกในสิ่งที่เรากินมาดีกว่า เพราะว่าพวกแตงกวา พวกมะเขือเทศจอยเคยปลูกเพื่อนๆ ทีเนี้ยแฟนจอยเขาก็กินจริง แต่ว่าเขากินแค่รอบเดียวเขาก็ไม่กินกันอย่างเงี้ย จอยก็ไม่อยากจะมาปลูกให้มันเปลืองพื้นที่ เปลืองไอ้เวลาเราตอนที่เรารดน้ำอะเพื่อนๆ มันกว่าจะรดเสร็จใน จอยนี่เหนื่อยเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้มะเขือจอยมันเยอะ มะเขือเปราะอะ ช่วงที่จอยปลูกมะเขือเปราะมันเยอะ ไหนจะมะระ ไหนจะแตงกวา ไหนจะกุ้ยช่าย ขึ้นฉ่าย พวกสะระแหน่ พวกผักชีสมัยก่อนปลูกเยอะเพื่อนๆ พวกบวบฝรั่ง โอ้ จิปาถะเพื่อนๆ นั่นแหละจอยก็เลยแบบว่าลดต้นทุนในการที่แบบการเหนื่อยของเรา แล้วเราอายุเยอะแล้วเพื่อนๆ นะ จอยรู้สึกว่าปีนี้อะจอยทำสวนจอยรู้สึกจอยเหนื่อย ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดตามเนื้อตัวเพื่อนๆนะ เพราะว่าอายุจอยก็อีกไม่กี่ปีก็จะ50แล้วเนาะ มันก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น สมัยก่อนตอนที่เช่าสวนใหม่ๆ มันก็ทำได้หมดแล้วเพื่อนๆเอ้ย แต่ตอนเนี้ยก้มๆเงยๆ ขานี่แทบจะแบบเดินไม่ไหวอะ ทำยังไงได้นะทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน บาย